คุณเคยอธิษฐานขอให้พระเจ้าแก้แค้นคนที่ทำร้ายคุณไหม ความรู้สึกขมขื่น หรือการไม่ให้อภัยที่เรามีต่อผู้อื่นนั้น เป็นเหมือนกับยาพิษ แทนที่เราจะตั้งใจวางยาคนอื่น กลับกลายเป็นว่าเรากำลังวางยาพิษตัวเอง สุดท้ายแล้ว คนที่เจ็บที่สุดก็คือตัวเรา ให้เรามาดูด้วยกันว่า เราจะตอบสนองสถานการณ์อย่างไร ในพระธรรมลูกาบทที่ 6 ข้อ 27 กล่าวไว้ว่า แต่เราบอกท่านทั้งหลายที่กำลังฟังอยู่ว่า จงรักศัตรูของท่าน จงทำดีแก่ผู้ที่เกลียดชังท่าน พระเยซูกำลังบอกให้เรารักคนที่ทำร้ายเรา และทำดีกับคนที่เกลียดเรา สิ่งที่พระเจ้าทรงสอนและทรงเป็นแบบอย่างแก่เรา ให้ปฏิบัติตามนี้ ไม่ว่าจะเป็นการทำดี หรือการรักศัตรู เพราะพระองค์หวังว่า วันหนึ่งเราจะสามารถทำตามเช่นนั้นได้ แต่โดยพระเจ้าในชีวิตของเรา จะทรงคอยเสริมกำลังให้เราทำได้ทุกสิ่ง เป็นสิ่งที่ทำได้ยากจริงๆสำหรับเราที่เป็นมนุษย์ การรักคนที่น่ารัก คนที่นิสัยดีๆ คนที่ทำสิ่งดี คนที่เกิดผลดี อะไรๆที่ดีๆ เรารักโดยไม่ต้องคิด แต่หากจะให้รักคนที่นิสัยไม่ดี คนที่ไม่เห็นด้วยกับเราตลอด คนที่เคยทำร้าย นินทาซุบซิบ คนที่แอบทำร้ายเราข้างหลัง มันดูเป็นเรื่องที่ยากจริงๆ และเป็นเรื่องที่ต้องคิดให้ดีๆ ในพระธรรมมาระโกบทที่ 10 ข้อ 27 กล่าวว่า ฝ่ายมนุษย์ก็เกินกำลังที่จะทำได้ แต่ไม่มีสิ่งใดเกินกำลังของพระเจ้า เพราะพระเจ้าทรงทำให้สำเร็จได้ทุกสิ่ง ฉะนั้นอย่าคิดแก้แค้น อย่าอยากเอาคืน เพราะนั่นแสดงว่าเรากำลังไม่มั่นใจในความยุติธรรมของพระเจ้า จงมอบทุกการแก้แค้นให้กับพระเจ้า เพราะพระองค์ทรงยุติธรรมเสมอ